ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้กับพบพ่อครับผมคือเก่าครับกับหมอแคนเตาครับ มื้อนี้เฮาจะพาพี่น้อง มามุดเอาตุ้มครับ หลังจากคลิปก่อนที่เฮาใส่ไว้แล้วก็ยามให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว คลิปนี้สิพาพี่น้องมาลุ้นครับว่าเฮาสิเอาตุ้มได้บ่ครับ <laughs> บ่ได้มาลุ้นว่าป่าที่เขาบ่ เพราะว่าน้ำขึ้นหลายแห้งพี่น้อง คุณมองจอดเรือเฮาตะเกาครับเบิ่งโป๊ะนั่นครับ ขึ้นอีกประมาณสองเมตรกว่าๆพี่น้องได้สิเอาตุ้มได้มันจะเอาขึ้นได้จากหลังครับต้องลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับบ่รอช้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามครับ ยามรอบพร้อม เอาไปเลย หาบ่เห็นพี่น้อง จะคิดซื้อได้บ่เลย
ไปเขาขวน้ำอีกแล้ว
มันคือทางพ่ออยู่ มุดลงไปไม่เจอเลย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยความลำบาก ใส่ตุ่มบ่ถือย่ามครับ ก็เขาเจ้าบ่ใส่เป็นเพราะสาเหตุนี้เอง ตั้งใส่พี่น้องเบิ่งซื้อดิ น้องต้องกดไลค์ให้ผมพูละสามไลค์ผมด้วย มันจะกุ้มค่า
กดเทื่อหนึ่งมันจิขึ้นกดเทื่อสองมันบ่ขึ้น กดเทื่อสามก็กดดิสไลค์โลดแหละ
นี่มึงแค่นี้ก็ได้ จะเห็นบ่บาดนี่
บ่
อึ๊บ น้ำแรงมาก
แล้วครับ
จำหยาไปดู เลือดอยากไหลไป
บ่มีนะ
โอ้ขัดขาจนปิวเบิ้งเบิ้ง
ตัดทิ่มเบิดล่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ต้องเข้าไปเห็นตุ่ม โอ้โห นี่พี่น้อง อันนี้ปากตุ่มเขาด้วยครับนี่ เหยียบปากตุ่มเลยเพียงข้อครับ โอ้น้ำแห้งอยู่นี่ชุดยืนไปอยู่ไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆน้ำแรงมาก โอ้เมื่อยเลย
ทางป่าค่ะ
ขันบ่ไหลมันน้ำบ่ไหลมันบ่เมื่อยแล้วน้ำไหลเนี่ยมันเมื่อย พัดคนจนโยนเย็นโยนเย็นไหม จับจับเรือไปเด้อ
ไปแล้วไปอีกแล้วครับ
เออ ถ้าก็ได้เสียกมัน
เออ เออ นี่มันเลิกแห้งละ
เลิกทั้งเลิกทั้งไหลขันมันบ่ไหลมันก็บ่เป็นหยังหรอกถ้ามันตั้งบ่อยู่ผู้คนลงมันได้เอาขากอหลักตุ่มไปเด้ เออ
จักหลังครับนี่ ไปแล้ว ปต่อ
โอ้ โห นักนักนัก พี่น้องเอ้ย เราจะเอาขึ้นได้ครับ แตกหมดแล้วตุ้มก็ได้ มีปลาบุโอ้ปลาปากไงอยู่ มีอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่ คุ้มค่าหมดอยู่หรอก พอจังได้จะเอาขึ้นได้ผู้แตกหมดว่ะ ตุ้มก็ได้
ไปอยู่
เดี๋ยวเอาลักก่อนบ่เนี่ย ผมมีลักไปเสียบ
ขึ้นจั่งใดล่ะฮะ เจ้าสิขึ้นเรือจั่งใดล่ะ
โอ้ปลาเป่าเขาพร้อมมันง่าตุ้มมุนบลูบุญ ต้องเป่าเลยบาดนี่ เอาลักก่อนครับ ว้า อยู่นี่แหละ โอ้ เมื่อยเมื่อย เมื่อยน้ำตั้งน้ำมันมันเลิกธรรมดาเว้ย เป่า
เต็มกระเป๋า
พอปิงวะ
พออยู่ อยู่กับเที่ยง
ปิงนึง เนี่ยพี่น้องน้ำขึ้นมันว่าจะเข่าครับ
อยู่ก่อนเลยเอ๊ะ
เพราะว่าปลาน้ำขึ้นนี่มันสิบ่สนใจกินเนี่ย มันสิแล่นอย่างเดียวครับปลา โอ้ตาย ตายสองตัวสามตัว
ตายจั่งใดคือบ่ฟูอะ
ตัวน้อยๆหลอดออกไปแล้วตัวนึง ปากหนวดสองสามตัว เป่าพร้อม
เอาปิดไว้ก่อนนะนี่
ฮะ
ปิดไว้ดิ
เดี๋ยว เทปลากันไหม
เออ
เทให้เบิ่งครับว่ามันสิพอได้กินบ่ อันนึงเขาก็เอาขึ้นเมื่อตะวันนี่ครับ โอ้เป่าเขาแค่อยู่ง่าบ่ขาด เป้านี่ตัวทำลายเด้อพี่น้อง เขารอบก็กัดรอบเขาตุ่มก็กัดง่าตุ่มครับ นี่แหละครับพี่น้อง งานเราวันนี้ มีแค่นี้
อีเป้า
บางวันในหลายกว่านี้ครับเขาเอาขึ้นมา
เออไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ยฟ้าว ครับลังหนึ่งให้อีกลังหนึ่งครับญี่ปุ่น จะพาไปกู้เอาครับ เดี๋ยวขึ้นเมื่อไว้ครับไป นี่ปลาเป้าครับพี่น้อง เป้าลำโขงครับ ไป หาการมองเขาเจ้าไป
หากันมองกระเจ้าต่อดิ
นี่ปลาปากครับ ปลาตะเพียน ช่วงนี้เขาเจ้าใส่ม่องกับถือปลานี่นะครับมันขึ้น กำลังแลน ปากนวด พ่อได้ไปปิ้งไปลาบกิน พ่อได้ซื้อเขาเจ้าครับ นะ รุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง พี่น้อง เข้าหาตุ่มเขาครับ ชื่อนี่ครับ ลงเอาครับ เดี๋ยวขึ้นเมื่อไว้แล้วพี่น้องใส่ไว้สักหลัง ก็ไปกินซื่อๆครับ มันเฮ็ดไม่ไหว เลิกไล่กัน จังซี่เดี๋ยวพี่น้องขันมามาอีก หัวหนึงนี่เอาบ่ได้เลยครับตุ่ม เป็นทรายถมไปเลยพังผุพังไปเลย โอ้คือขี้ทรายหลายแท้อยู่นี่ ทางนี้ก็เลิกคือกัน เสียงว่าตุ่มขึ้นหลุดว่ะ โอ้ ส่งหลายอยู่หลัง
อู้โดดออกแล้วจี้ โดดออกแล้ว
โอ้เสียงนี่หลุดเลยว่ะขนาดไหลนี่ไปเลยเด่น
โดดออกหมดแล้วฮะน่ะ
ฮะ
โดดออกหมดแล้ว โดดออกสามสี่ตัวแล้ว
ต้องโดดออกนั่นแน่ละ
ทำไม
โอ้ยเลิกเลิกพี่น้องเลย ขอรักนะครับ สิเท่ให้เบิ้ง ใส่ละลักตุ่มเฮา ปกติ ก็อยู่ซื่อนี่จะว่าไง โอ้ เลิกครับ จะกู้ได้แต่ละหลังครับพี่น้อง ลำบากเรือจริง ไอ้ตุ่มย่ามฝนนี่ โอ้มีแต่ป่าขาวนี่ป่าบกม่ง หลังนี่ ต้องใส่น้ำปลาจังถึงจังสิ เขา เห็นบ่ล่ะติด เนาะผลงานเฮาครับ เราจะถอกให้ดูครับ เอาเอา เต้นออกแต่เต้นออกกับพ่อแห้งแล้วที่มาเฮียถิ่มอยู่ในเรืออยู่ดีกว่า
อืม เต้นออกมาสี่ตัวแล้วเด้
เต้นทั่วงายง่ามันขึ้นเนาะ ง่ามันตีมันก็ออก
แสดงว่าซุ่มนั้นรอดชีวิตด้วยนี่
ปล่อยมันไปแน่แล้วแพ้พัน บอกมูลมาเขาอีก
ใจเจ้าเจ้าบ่ได้ไปดอกมันโดดหนี
บอกมูลมาเขาอีกเด้อเออเปิดมูลมา เนาะ
อืม นี่เสร็จแล้ว กับเขาฟรีสูจิบ่ะ ยังมันง่ายขึ้นเฮาจักโดดออกเอา โดดมาทางจะตายแล้วมึง ก็แม่ ไป
เนาะผลงานเขาครับ ของลูกครับ สำนีละพี่น้อง เกือบเอาไว้ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นเมื่อไว้ครับก็ที่ใช้ไว้นี่จักหลังพ่อได้มายามกิน ก็ที่เป็นคลิปนี้เห็นลงให้พี่น้องเบิ่งอีกอะ คือสิบ่ทันได้ใส่แล้วครับบัดนี้ พุลนาเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบพุนละครับจังสิลงอีก มันเฮ็ดยากสิแล้วพี่น้องก็บ่อยากใส่ ขน้ำขึ้นมามือเดียวนี่ห้างมือสองเม็ดก็เอาบ่ได้ครับ ที่ถามรถบ่รถเด้อครับพุ่นบัดแรงพุ่นออกพรรษาพุ่นแล้วบัดจังสิลง น้ำโขง มีแต่ที่นับมือขึ้นครับ ต่อไปเฮาก็สิหากินแนวใหม่ครับ คันใส่ตุ้มปลาขาวเฮาก็สิใส่หลังสองหลังพอได้กินนี่แหละครับ ใส่ม่องใส่ หาเอียนหาหยังไปซั่นละ เดี๋ยวจังจะไปรุ่นหลังอยู่ใต้อีกมันจังสิเขาบ่เขาครับหลัง พาพี่น้องไปครับเดี๋ยวผมสิใส่หลังนี้ก่อนครับ ใส่ไปนี่ละหลังนี่ แปลงลงมาให้นี่
มันบ่ไปแล้ว
ปิดปิดอันนี้ไว้ปิดกล้องไว้ ครับผมพี่น้อง ก็การไปมุดเอาตุ้มเฮากะแล้วแล้วครับเฮาก็สิเอาขึ้นเมื่อ หลังหนึ่งหลังหนึ่งเฮาใส่ไว้นี่นะครับเลาะทาเรือไว้ถ้ากิน แต่คงสิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้เลยครับนี่ครับผลงานเฮา น้ำบ่ปกติครับปีนี้ก็สิได้ใส่ซ้ำนี่นะครับบัดนี้ ต่อไปเฮาก็สิใส่ประมาณ เดี๋ยวมีโอกาสสิใส่ตอนน้ำแกงขึ้น มันขึ้นน้ำก่อกระสะน้ำหยังให้พี่น้องเบิ่งนำครับ แต่ว่าน้ำโขงเฮานี่เฮาก็สิเอามาใส่อีกประมาณเดือนเก้าเดือนสิบคือเก่าครับพี่น้องยัง รอติดตามนะครับช่วง ที่เฮาบ่ได้ใส่เฮาก็สิพาพี่น้องสานตุ้มสานหยังไปพี่น้อง พี่น้องก็ติดตามไว้ครับ ผู้ใดอยากสานเป็นผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นเฮาก็สิเฮ็ดให้ตั้งแต่ ที่แรกพี่แหละครับ พาเฮ็ดพาสานตั้งแต่ เริ่มแต่สานแต่ตัดไม้แต่เหลาตอกจนฮอดเข้าง่าจนฮอดใส่ได้ครับ สูตรเนี้ยสูตรหยังเฮาก็สิแต่งให้เบิ่งอีก สูตรใหม่ ต่อไปเรื่อยๆครับเอาเอาฤดูแล้วสูตรไปพี่น้อง ค่อยเฮ็ดไป พี่น้องก็ติดตามไว้ครับ ช่วงพุละเลาะๆสิเข้าพรรษาพุ่นละเดือน มิถุนากรกฎาคมครับให้ให้ให้ว่างๆครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง ผลงานเฮาก็ซ้ำนี่พี่น้อง สองหลังหลังนึงเฮาเอาไปแล้วว่านนี่ก็ดีพอได้กินอยู่ครับ ใส่มันก็พอได้กินครับตุ่มแต่ว่าสิให้เข้าหลายคือยามปลาลงมันก็ บ่เข้าครับเพราะว่า น้ำขึ้นปลามันสิแล่นอย่างเดียวครับแล่นเข้าจับคู่ผสมพันธุ์มันสิบ่สนใจกินเหยื่อครับปลามันสิเข้ายามใดบัดนี้ ยามน้ำอยู่ครับน้ำอยู่นี่เริ่มดักได้ครับคือน้ำน้ำขึ้นได้สูงเต็มที่แล้วมันอยู่มันเริ่มถอยลงถอยลงนะครับปลามันสิเข้าเริ่มเข้าครับหน้านั้น เดี๋ยวคันมีโอกาสน้ำแกงขึ้นหลาย มันขึ้นมาฮอดโน่นฮอดหยังผมก็สิใส่พี่น้องเบิ่งครับ ครับผม กาขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่องของเฮาก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเท่านี้ครับผมพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปใน มื้อนี้ลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ